เอาละครับผมกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะผมยินดีต้อนรับสู่จานคงใน part ที่หกกันแล้วนะทุกคนป่ะไปดูกันเลยครับผม เราจะมาดูว่าครั้งนี้เราจะเจอกับตัวอะไรนะผมหมา หนูหินหนูหินหนูหินสายสิญจน์เก็บไว้โอ้โหของดี ไม่พลาดก่อนอื่นเลยถือสายสิญจน์ไว้อ่า เฮ้ย มีหัวใจทุกคนแต่ตอนนี้หัวใจผมมีแบบ <laughs> สี่ดวงถ้าเอาตรงนี้อีกก็เป็นห้าคุณผู้ชม โอ้เยอะจัดแล้วเราไปไงเนี่ย เอา ตีได้ไหม เฮ้ย ได้ว่ะ อ่าโอเค แต่เราจะได้ลงข้างล่างอย่างเดียวเลยเหรออุ้ยตกใจอะไรอืมกระสืออะไรก็ได้อะไรก็ได้ที่ไม่ใช่กระสืออะไรก็ได้ที่แบบ ไม่ใช่ตัวบินนะตัวบินนะไม่เอาไม่เอา ตีเราจะลงไปถึงไหนวะเนี่ยโอ้ย โดดโอ้ยดักเกิดไม่ใช่ดักหมายถึงดักทางลงโอ้ยแขนมันยังอยู่อีก ไป ข้างล่างมีกระหังครับผมอุ้ยอุ้ยอย่านะเดี๋ยวล่วงเดี๋ยวล่วงอุ้ยเดี๋ยวล่วงอุ้ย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 เดี๋ยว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 อุ้ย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 อ๋ออ๋ออุ้ยเออเออ เฮ้ยจะจะอ่า เกือบโรนแล้วไม่ล่ะ ดีนะที่ผมไม่แบบตามเหรียญมาตามเหรียญมานี่แบบ <laughs> ลงไปคุยกับลาวาแล้วจากนี้ ป้าผม cutscene ตามเคยครับผม อุ้ยใครวะน่ะ อุ้ย อุ้ย อุ้ยหรือว่าเราต้องสู้กับไอ้นี่วะ เหมือนหมอผีเลยตีได้ไหมเนี่ยเอาตีไม่ได้เหรอ อุ้ยอุ้ยได้อยู่อุ้ยอุ้ยจามันบู อุ้ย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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเปิดโล่ หมาตีแม่งอุ้ยโอ้โห <laughs> เฮ้ยมันร้องเหมือนจามันบูเลย เฮ้ยจามันบูเหรออุ้ยอุ้ยอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตีตีตี ตี เอาตีตีตีเอาไม่ต้องกลัวผมเลือดเราเยอะหมายถึงอุ้ยอุ้ยโอ้โหโดนนกแสกบินมาโดนตีทีนึงนี่แบบ ไปเยี่ยมโยมบาลแล้วผม อุ้ยเราไม่มียันในนี่ว่ะคุณผู้ชม อุ้ยโอ้โหยันทำอะไรกับมันไม่ได้เลยนะ เอ่อ ข้าวสารเสกได้ไหมโอ้ไม่ได้ อุ้ยเดี๋ยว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 ลูกอะไรวะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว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  อุ้ยจะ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 อุ้ย อืมมานี่มานี่มานี่เลยมานี่เอ้าทำไมตีไม่ได้อะ เอ้าทำไมตีไม่ได้วะ เฮ้ยโกงโปปะเนี่ย โปปะเนี่ย มันท่องอะไรอยู่วะมิซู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  เฮ้ยเอ้า ค้างวะเนี่ยฮัลโหล อ้าวไปไหนแล้ววะ มานี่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 เลยมานี่มานี่อ้าวเอออุ้ยมันใส่จอมันบัวอีกแล้ว จอมันบู จอมันบูจอมันบูอืมอืมอืมอุ้ยงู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 อุ้ยสองตัวเลยเหรอ ปล่อยน้องกูมาไม่ตีปล่อยน้องกูมาไม่ตีอุ้ยงูงูอุ้ยอุ้ยอุ้ยอ้าว เฮ้ยผมเดินผมเดินพลาด อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเยอะเยอะอุ้ยงูมันโฉกแรงมากเลยคุณผู้ชม งูแม่งโฉกโคตรแรงเลย งูมันฉกโคตรแรงอ่ะ ดูดิ มันฉกแรงมาก อุ้ยเดี๋ยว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 ล่วงเดี๋ยวล่วงเดี๋ยวล่วง ไอ้งูนี่ ไอ้งูไอ้งู ไอ้งูไอ้งู จริงอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรวะเนี่ยอะไรวะเนี่ยอุ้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 ยจะแตกจะแตก มันอยู่ไหนวะ ไอ้ไอ้มืดไอ้มืดอยู่ไหน ไอ้มืดอุ้ยอยู่นี่เหรออยู่นี่เหรอจานอุ้ยจานหายตัวได้ด้วยจาน ตะลืออุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ลูกมันกบมาทำไงดีวะ เกาะผมหมดอ่ะดิ ตีได้ไหมอุ้ยได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่อ่า อุ้ยยังไม่หมดนี่ว่ะ มาเด มาเดเอาเอาอยู่นี่หมาอุ้ยเอามันหายอีกแก หนีเก่งนะเราเนี่ย ไปไหนวะ อุ้ยมันเสกอันนี้อีกแล้วโอ้โห เราก็เปิดเกาะครับผมง่ายๆ <laughs> เป็นไงล่ะหมา ตีอุ้ยแล้วมันตีไม่ได้ด้วยโอ้โหเดี๋ยวแล้วเราต้องตีมาจังหวะไหนวะเนี่ย โอ้ my god ตีได้ไหมตีตี เฮ้ยอย่าโกงดิโกงวะเนี่ยโอ้โหใช้โปรอ่ะ อู้โปร โปรเนี่ยเนี่ยโอ้โห warp หนีด้วยตีไม่ได้แถม warp หนี ขำอะไร ขำอะไรนี่ไงขำอะไรอุ้ยมันเสกงูมาอีกแล้ว อะไรก็ได้ที่ไม่ใช่งูป่ะวะ โอ้หมาดิเปิดโล่ได้หมดอะตอนเนี้ยหมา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  หมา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 อุ้ยซอยซอยซอยเออ กลายเป็นตัวอะไรไปแล้วก็ไม่รู้นะคุณ ผู้ชมแฮะ <laughs> เฮ้ยตีไม่ได้ เออเออเอา เอาเอา เอาหมาเออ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 ร้องร้องอุ้ยอุ้ยมันจะเสกจอมันบูมา จอมันบู เราต้องหัวกับจอมันบูไหมเนี่ยโอ้ยโอ้โหจอมันบูมันเตะหน้าผมอะ เออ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 อุ้ยงูงูเปิดโล่อืมมาดิพอดีพี่เก็บมาเยอะน้องมาดิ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  นี่สลับฝั่งมาด้วย <laughs> อุ้ยอุ้ยมาดิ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 ซอยยังรัวอุ้ยอุ้ยอะไรวะเนี่ยเออพอดีเลยหมาขำขำหัวขำขำ เฮ้ยเมื่อไหร่มันจะตายวะเนี่ย โคตรอึดเลยเออเออมาเดตายยังยังวะ ไปไหนอีกเออ เจือนตูด อุ้ยงูอีกแล้ว งูเนี่ยเปิดโล่เปิดโล่สู้อุ้ยโล่หมดแล้วคุณผู้ชมตะกี้อันนี้อันสุดท้ายแล้วเนี่ย โอ้ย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  โอ้ยอย่าเพิ่งหมดอย่าเพิ่งหมดตอนมันลงมานะโอเคได้อยู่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 เออ ตะกี้มันขำอยู่ด้านซ้ายเนาะโอเคปะ จะหลบไปไหนอุ้ย มันจุก จุกคิงเดอะซีรีส์ ไปไหนวะ อุ้ยมันปล่อยงูไปก็อุ้ยนกนกแสกนี่งูเหรอจะสู้กับควายปะล่ะสู้สู้กับควายหน่อยปะล่ะเออเออ ตีตีสู้กับควายหน่อยปะล่ะเออ เออมาดิโอ้โหเราเราเหลือมานาแค่นิดเดียวเองคุณผู้ชม เลือดด้วยเลือดเราโดนตีอีกทีหนึ่งนี่แตกเลยเนี่ย มันไปไหนแล้ว อ๋อ แต่หัวใจเราเยอะเราอย่าไปกลัว เราอย่าไปกลัว เราอย่าอุ้ยจอมันบูมาโอ้โหแล้วนี้ด้วยโอ้ชิบะโอ้ โดนเตะทีเดียวหน้าหงายเลยเอ้ยจ้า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 มาดิมาดิมันจะเตะงูลงมาคุณผู้ชม ผมสังเกตจากการยกมือนี่ไงสู้ควายหน่อยปะล่ะ ปล่อยควายไปอีกอืม เออ เออ ไอ้อ้วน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  อาจารย์อาจารย์อาจารย์มาเอาอาจารย์ไปไหนแล้ว อาจารย์ว่าไปไหนวะเนี่ย เอ้ย คุณมันทำหน้าหยีมาดิขำเหรอขำเหรอขำขำเหรอ ขำมากปะล่ะขำมากปะล่ะไปไหนละ เอา เฮ้ยขยันวาร์ปจังวะโอ้ยโอ้ยเดี๋ยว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 รวมกบมาคุณผู้ชมตั้งรับก่อนฮู้ฮ่าฮู้ฮ่าฮู้ฮ่าฮู้มาดิวาร์ปมาหาเลยเหรอมาดินี่ไงนี่ไงนี่เมื่อไหร่เมื่อไหร่วะเมื่อไหร่จะแตกเมื่อไหร่เมื่อไหร่ โคตรอึด โกง โกง โกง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  โกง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 กันไปแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวอู้อู้อู้ โกงโกงโกงเอาไปไหนแล้ว เอาหาย เอาหาย เอาหายเอาอยู่นี่ตีตี ตีอีกตีอีกตีอีกตีตีตีเข้าไปตีเข้าไปเอ้ยชาร์จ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 นี่ไงนี่ไงนี่ไง หมาหมาหมาอุ้ยมันอึดไปปะวะ ตายเป็นไหมเนี่ย ฮะฮะแล้วตายเป็นไหมเนี่ยอุ้ยงูงูงูเหรองูนี่ไงนี่ไงงูงูงูอ่ะงูเหรอมาดิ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 นี่ไง อุ้ยอุ้ยมันพ่นมันพ่นมันจิ้วมันจิ้ว มันจิ้วมันจิ้วนี่ไงเขาสารเสกเขาสารเสกไปดิเขาสารเสกไปดิไอ้อ้วนไอ้อ้วนไอ้ตูดหมึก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 โอ้ย ไอ้ลูกบอลยังกี่นี่ไม่ไหวนะมาดิพอรับละมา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 เออไอ้อ้วนไอ้อ้วนไอ้อ้วนอาจารย์อาจารย์ จ้าจ้าจ้า นี่ไงตีฟรีสปอร์ต โอ้โหจะแตกแล้ววะโอ้ย อ้าวจบแล้วเป็นไงล่ะ โดนไปดิ อย่ามาเหยี่ยมกันจานคง ฮะ Easy และเหล่าภูตผีก็ได้รับการปลดปล่อยดวงวิญญาณจากการกักขังของหมอผีมนต์ดำซึ่งก็ได้รับบทเรียนจากการกระทำของตนเช่นกันเป็นคำสอนของพระพุทธเจ้าที่ว่าทำดีที่ทำชั่วที่ชั่วแม้เราจะไม่เชื่อบางอย่างแต่ความดีนั้นในขึ้นนั้นซึ่งมันจบสิ้นโอเคครับผม เอาว่ะที่แท้เกมสมัยอนุบาลมันจบอย่างนี้เหรอวะ สุดยอดไปเลยเอาละครับผมสำหรับเกมนี้ก็ขอตัดจบไว้เพียงเท่านี้ครับผมถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับอย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพร่างกายให้ทุกคนรักทุกคนนะครับจุ๊บจุ๊บ